คลิปนี้นะคะจะมาบอกว่าเราอ่ะควรจะเสี่ยงขอวีซ่าอเมริกา หรือว่าไม่ควรเสี่ยงดีติดตามนะคะ หลายคนนะคะมักจะถามแพตตี้มาตลอดเลยนะคะว่าควรจะเสี่ยงขอวีซ่าอเมริกาดีไหม ต้องบอกอย่างนี้ค่ะ ขึ้นอยู่กับความมั่นใจของเรา อเมริกาชอบคนสู้ชอบคนลุยค่ะ ไม่ชอบคนที่งองแงวอแวนะคะ เพราะอะไรการสัมภาษณ์เป็นการสัมภาษณ์เชิงจิตวิทยา การดูบุคลิกภาพและความน่าเชื่อถือด้วย เพราะฉะนั้นแล้วการเสี่ยงหรือไม่เสี่ยงขึ้นอยู่ปัจจัยดังต่อไปนี้ค่ะ ประการแรกเลยนะคะ ถ้าผู้สมัครนะคะพาสปอร์ตโล้นไม่เคยเดินทางไปไหนแพตตี้คิดว่าไม่ควรเสี่ยงในข้อนี้ค่ะ เนื่องจากว่าอะไร เนื่องจากว่าคำถามว่าคุณเคยไปเที่ยวไหนมาบ้าง มีขึ้นและเกิดขึ้นมาโดยตลอด และที่สำคัญที่สุดเลย บางครั้งกงสุลขอเปิดพาสปอร์ตเก่าและใหม่ ว่าคุณเดินทางไปจริงๆหรือเปล่า เพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้าคุณไม่มั่นใจ โดยเฉพาะคนพาสปอร์ตโล้นแพตตี้ไม่ขอให้เสี่ยงนะคะ ข้อที่สองค่ะ ถูกถามมาเยอะมากเลยเกี่ยวกับเรื่องของการเงินในบัญชีธนาคาร เคยพูดไว้ในหลายๆคลิปนะคะว่าถ้าเรามีเพื่อความสบายใจ เราต้องเตรียมตัวอย่างไร แต่ถ้าเราไม่มีและเรารู้สึกว่าเรามีเงินที่จะไปเที่ยว ดังนั้นแล้วเราตัดข้อนี้ไปค่ะ สมควรที่จะเสี่ยง เพราะคำถามข้อนี้อาจจะเจอการขอดูหรือไม่เจอก็ได้ หรือถ้าเกิดเรามั่นใจในหน้าที่การงานรายได้ของเรา แต่เราอ่ะไม่ค่อยได้เอาเงินไปเข้า statement ไปเข้าบัญชี หรือตัวเราไม่ได้มีแบงก์การันตี ตรงนี้มีหลายๆคนหลายๆเคสนะคะ เสี่ยงที่จะไม่ได้มีเอกสารตัวนี้ไป แต่โดยส่วนใหญ่แล้วกงสุลก็ไม่ค่อยเรียกเอกสารเหล่านี้เท่าไหร่ ยกเว้นซะว่าคุณจะมีพิรุธ เอ๊ะ ทำไมตอบคำถามดูไม่ตรงกับหน้าที่การงานที่ declare มา อันนี้อาจจะถูกขอเรียกได้ค่ะ วีซ่าอเมริกาไม่ได้เหมือนประเทศอื่นนะคะ ประการสุดท้ายที่อยากจะให้เข้าใจก็คือ เอกสารหลักฐานอะไรต่างๆ ท่านกงสุลไม่ได้เรียกขอดูมาก สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือตัวเราและการกรอก ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ ให้ชัดเจนหลายๆคนค่ะ Copy Paste ไปกรอกของใครมาก็ไม่รู้ ดูอ่านนู่นอ่านนี่แล้วเอามาผสมเป็นของตัวเอง อันนี้ไม่โอเคนะคะ เพราะตัวเราคือตัวเราค่ะ ไม่ใช่คนอื่น เคสแต่ละเคสไม่เหมือนกัน ดังนั้นแล้วประการสุดท้ายนั่นคือการที่ลูกค้าจะต้องมั่นใจในข้อมูลของตัวเอง และมั่นใจว่าการขอวีซ่าครั้งนี้คุณจะสัมภาษณ์ได้ เพราะบางคนที่แพตตี้เจอนะคะ ก็คือไม่ยอมสัมภาษณ์ด้วยตัวเอง พึ่งพาคนอื่น แล้วก็อยากให้คนอื่นช่วย ดังนั้นแล้ววีซ่าอเมริกา ย้ำคำเดิมค่ะ ชอบคนลุย ชอบคนสู้ แล้วก็ชอบคนที่กล้าที่จะให้ตัวเองนั้นไปเปิดประสบการณ์อย่างอเมริกาค่ะ อย่าลืมให้กำลังใจนะคะ ติดตามชมคลิปดีๆในช่อง Patty K นะคะ สาระดีๆกับวีซ่าทั่วโลกเลย ไม่ว่าจะเป็นวีซ่าท่องเที่ยวนักเรียนคู่หมั้นคู่สมรส หรือย้ายถิ่นฐานไปทำงาน หรือว่าไปต่างแดนค่ะ
My dreams come true.